อะไรนะเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไรคะ
สาวบางโพฮะเอ้ยไม่ใช่
เออก็เรียกว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งบทบาทใหม่ที่ท้าทายแล้วก็เป็นผลงานที่พวกเราตั้งใจ
ใช่ครับ ก็ตั้งใจมากๆครับ เรื่องนี้ซันชายก็
ฝากด้วยนะครับ
เขาเรียกว่าเป็นอีกสีสันหนึ่งของในเรื่องแผนรักฉบับร้ายครับ ก็จะมีเขาเรียกว่ามีความเป็นวัยรุ่นในมหาในรั้วมหาลัยก็จะมีแก๊งมหาลัยด้วยที่จะทำภารกิจอะไรหรือว่าแผนเป็นยังไงก็ต้องฝากทุกคนรอดูด้วยนะครับแผนรักฉบับร้ายนะครับผมจันทร์อังคารสองทุ่มสี่สิบช่อง เจ็ดHD กด สามสิบห้าครับ
รับชมย้อนหลังได้ที่ Netflix ครับผม
น้องไม้มีอะไรเสริมน้องไม้น้องไม้น้องไม้อะไรพูดถึง character หน่อย
character
นี่ไงอยู่ด้วยกัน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 
พอรู้สึก happy แล้วก็ไม่ต้องปรับปรับอะไรเยอะค่ะเพราะว่าเราเราถนัดอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ในการจีบผู้ชายแล้วก็การฆ่าเลย ใช่ค่ะ happy ค่ะเพราะว่าหนุ่มๆหล่อกันมากเลยค่ะ
ลูกแม่หล่อทุกคน
บ้านนี้หล่อทุกคนการันตีเนาะ
แล้วเวลาเรียกลูกคนนี้อโปนะมึงมึงเรียกตัวเองอ่ะนะ
แล้วเวลาหน้าจะเรียกนะตัดทั้งคู่
แล้วแล้วแล้วในกองมีใครตัวป่วนใครตัวจี๊ดตัวจี๊ด
ชี้พร้อมกันป่ะครับ
ชี้
ให้ชี้พร้อมกันหรือเปล่า
ต้องชี้พร้อมกันไหม
หนึ่งสองสาม
พี่มิกเหรอ
ไม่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 กล้าชี้คนอื่นเลยครับ
เพราะอะไรพี่ภูมิเพราะอะไร
หืม
เพราะอะไร
พี่มิกคือเอ่อเรียกว่าเป็นบุคคลซึ่งละลายพฤติกรรมทุกคนในกองถ่าย
ตั้งใจครับตั้งใจ คือคือเราอยากให้อยากให้ทุกคนสนิทกันได้ไวมากๆ เวลาถ่ายทำเราจะได้แบบสนุกใช่ครับ แล้วก็สำหรับน้องๆด้วยอะไรเงี้ยครับจะได้พบหลาย ๆ คนเรื่องนี้เป็นการเจอกันครั้งแรก กับภูมิกับพิ้งค์พลอยเองก็ตามอยากให้ทุกคนแบบสนิทกันไวขึ้น เวลาทำงานมันจะได้แบบมีความสุขมากๆ แล้วก็เราจะได้ไม่ไม่เก้อเขินกัน เราจะได้กล้าจับกล้าคุยกล้าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็ทำสำเร็จครับเก่งมาก
ทุกคนละลายเลยครับแล้วก็ร่วมงานกันมาก
เป็นตัวแทนฝาก
ตัวแทนฝาก
ตามละครตอนไหนแล้วกัน
ค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามแผนรักฉบับร้ายด้วยนะคะ จะบอกว่าเรื่องนี้สนุกมากๆเลย เพราะว่าได้ได้ฟังจากสัมภาษณ์ไปแล้วเนาะก็จะเห็นว่าเรามีความสุขแล้วก็สนุกมากๆเลย ก็จะส่งผลให้ละครเราสนุกด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แผนรักฉบับร้ายค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ทำมุมถ่ายรูปให้ตัวเองครับ
ได้ไหมได้ไหม
ขอต้องนี้เลยนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ขอทางนี้นะคะ
ตรงนี้นะครับ
จดยืมเงินมาจากที่คน
ตรงนี้ อ๋อถึงเราอยู่ อุ้ยถึงได้ไงอ่ะ เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ
ค่ะ